ไปดูความคืบหน้าการจัดระเบียบทางเท้านะคะ ซึ่งทางกรุงเทพมหานครค่ะก็เดินหน้าต่อเนื่องนะคะสำหรับการจัดระเบียบร้านค้าแผงลอย ในพื้นที่สุขุมวิทซอยหนึ่งถึงซอยยี่สิบเอ็ดค่ะ ตามนโยบายการจัดระเบียบทางเท้า ขณะที่การประชุมผู้ค้าริมทางเท้าบริเวณสุขุมวิทนะคะก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนค่ะ ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
บรรยากาศการประชุมระหว่างผู้ค้านอกจุดผ่อนผันบริเวณถนนสุขุมวิทหนึ่งถึงสุขุมวิทยี่สิบเอ็ดกว่าสองร้อยยี่สิบรายกับผู้อำนวยการเขตสำนักงานเขตวัฒนาถึงระเบียบมาตรการจัดระเบียบทางเท้าที่กรุงเทพมหานครกำหนดห้ามขายของตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้เป็นต้นไป โดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่ทางเท้าสุขุมวิทซอยหนึ่งถึงซอยยี่สิบเอ็ดรวมถึงร้านค้าแผงลอยย่อยในซอยห้าถึงซอยสิบเก้า ด้านตัวแทนผู้ค้ายืนยันจะขายของในพื้นที่เดิมโดยยื่นข้อเสนอจัดระเบียบร้านค้าเว้นพื้นที่ทางเท้าเพื่อเดินและจัดสรรเต็นท์ให้สวยงามเป็นระเบียบรวมทั้งพร้อมให้ความร่วมมือจัดเวลาขายของซึ่งหากให้ยกเลิกการขายไม่สามารถทำได้เนื่องจากรายได้จะหายไป และหากให้ขึ้นขายของบนห้างสรรพสินค้าก็ไม่สามารถแบกรับค่าเช่าที่ได้ซึ่งมีค่าใช้จ่ายตกเดือนละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท
ที่เขาจัดระเบียบเนี่ยเขาฟังผู้ค้าบ้างมันก็จะไม่ถึงจุดนี้ไงแต่ว่าเวลามาประชุมพวกท่านเขาไม่ฟังเขาจะบอกแต่ว่าเขาให้เราฟังอย่างเดียว
เขาให้เรามารับฟังอย่างเดียว
รับฟังอย่างเดียวเขาไม่มาถกกับผู้ค้าว่าเราจะหาทางออกยังไงกับจุดนี้แก้ปัญหายังไงกับจุดนี้เขาไม่ฟังเสียงแม่ค้าเขาจะเอาอย่างเดียวต้องกดก็คือกดเขาไม่คิดว่าไอ้คำว่ากดอย่างเดียวอะประชาชนอดตายแน่ กฎบางอย่างมันก็ผ่อนได้ไม่ใช่เหรอคะ ใช่ไหมหรือคุณจะเอาแต่กฎอย่างนี้แล้วปากท้องประชาชนเป็นยังไงไม่สนใจ
สำหรับผลการประชุมยังไม่ได้ข้อสรุปซึ่งทางสำนักงานเขตวัฒนาได้ให้ผู้ค้าส่งตัวแทนจำนวนสิบคนทำหนังสือถึงข้อเสนอเพื่อทำการประชุมหาข้อสรุปร่วมกันอีกทีซึ่งขณะนี้ทางสำนักงานเขตยังไม่มีมาตรการดำเนินการจนกว่าจะมีข้อสรุปร่วมกัน
ได้ได้หารือกับทาง ทางร้านห้างสรรพสินค้าต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงนะครับซึ่งอาจจะต้องมีค่าใช้จ่าย พอสมควรนะครับอันนี้ก็ได้คุยเป็นเบื้องต้นไว้บ้างแล้วนะครับแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับผู้ค้าเองด้วยว่าผู้ค้าจะสะดวก ไปทำการค้าที่ไหนนะครับแต่เรามีข้อเสนอมีสถานที่ที่เราเสนอไว้ให้
การประชุมเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม นับเป็นครั้งที่สองหลังสำนักงานเขตวัฒนาประชุมร่วมกับผู้ค้าถนนสุขุมวิทในจุดผ่อนผันกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราย ซึ่งไม่ได้ข้อสรุปเช่นกันโดยทางสำนักงานเขตให้ส่งตัวแทนผู้ค้า สิบ คนมาเจรจาอีกครั้ง ส่วนสาเหตุการจัดระเบียบเนื่องจากมีประชาชนร้องเรียนผู้ค้าตั้งแผงร้านกีดขวางทางเดินและการจราจรในช่วงเย็น อีกทั้งก่อนหน้านี้สำนักเทศกิจได้ลงตรวจสอบพบมีหลายร้านค้าขายสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์อีกทั้งกรุงเทพมหานครยังมีนโยบายจัดระเบียบจริงจังจึงต้องดำเนินการตามคำสั่ง